แม่แห่งปวดบี้แข้งอยู่เนี่ย หมอที่สองน้องคอย นั่งอยู่หมอที่สองรังแดงหาแบบนั้นเตอร์ตามแต่ยอดใส่กับอยู่เป็นชั่วโมงแช่จนเธอเบื่อ รถก็ออกเรื่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยรถก็ออกเรื่อยไรชั่วโมงแต่มันฉันไม่มา หยิบกระดาษทิชชู่มาเช็ดน้ำตาของเธอมันก็ นั่งกันถึงไปสองบอกจากบ้านนำกันนี่นา หลอกอีนางห่วงหาโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลอกอีนางห่วงหาไก่แม่ตาอยู่สิเล่าพี่เอ้ย ถูกแล้วต้องเล่าแล้วเราเธอนั้นเป็นเป้า สายตาผู้คนต่อไป ไม่เชื่อน้ำมนต์เสียแรงซื้อบัตรสองใบพี่เอ๋ยรถทัวร์เที่ยวรอบเฉย รถทัวร์เที่ยวรอบเฉย หลายคนยิ้มเปยโบกมือลาเราน้อง ปาโท โอ้ยได้ใจรังคุยอายอยู่หมอที่สองน้องไม่ระงมเปิดอารมณ์สิก้อยมีแล้วถึงมาบันกันเด้อรังพี่เกอร์ถ้าบอกมาหารถจะก่อนไม่หารถทั่วเลยเขื่อนฉันจะน้องสังเป็นที่ไม่เห็นก็ลงแต่เสียเราว่าเป็นคุณโอ้ยใจบุญเดินย่างไปมึงโอ้ยใจบุญเดินย่างไปมึงมันต้องเป็นเตือนกันไหนทั้งตมอะไรไม่ทั้งตมทางตมมุ้ยทางโต ขอบคุณค่ะ นั่งอยู่มอที่สองน้ำไข่แม่ตาไม่มาสักทีเดินไปซื้อลูกกีตังสักคำยังว่าให้ตรงเอากระเบอยังผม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 เอาละกระเบอยังผมเกือบแล้วละอยู่มอที่สองเกือบแล้วละอยู่มอ ที่สอง
ซ้อขา
ว่าจังไหนว่าลั่นย่า
เรื่องที่หนูเรื่องที่ซ้อให้หนูก็อีแพรลีก็อีกับมนเนนน่ะไปสืบว่าบอดมนตีเป็นหน่อยกันกับอีเรมันอีหลีค่ะซ้อขา
ฮะ
ความจริงค่ะ
มันแมนอยู่บ่
อีหลีค่ะแถมบอดมนตีน่ะยังให้เลือกว่าสิเลือกบอดมนตีหรือว่าเลือกผัวของมันหมู่ว่านผัวมันมาหาบทขอบพัวเลยค่ะซ้อขา
เบิดเงี้ยนเบิดสั้นเบิดยาเบิดปูเบิดลูกมันผุน
แมนอีหลีติ
แมนค่ะมาบดขอบพัวเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
เอา
อีแพรลี่
จ๋า
มันเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องว่าจริงเบ้ามาดู
เรื่องจริงค่ะซุ่มแม่ ซุ่มพ่อมัน
เออ
ลูกสองคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เออ
มาขากันอยู่หน้าร้านเฮ้าแม่ซอ
แมนค่ะซอขา
แสดงว่า
อืม
เรื่องที่เขาคิดน่ะมันต้องเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน
เรื่องจริงค่ะ
ลินดา
มันแมนอยู่บ่เอ่ยไพลิน
<laughs> เอ้ยเคยบอกตัวแล้วเตือนแล้วแม่นบ่ ว่าบักน้องเคยโตดีนี่มันบ่ธรรมดา บอกแล้วว่ามันเป็นคนเจ้าชู้ สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่เฮาคิดอีหลี
ลินดาน่ะที่เสือเอื่อยตั้งแต่ที่แรก คันมันเป็นจังสี่แล้วเฮ็ดจังใดละเอื้อย
เอาจังสิ ไปเอิญมันมาไปลากคอมันออกมา
ไปซุ่มซัวซัวซัว ไปเดี๋ยวนี้ พวกมันพักอยู่ใส่อยู่บ้านหลังใดเอิญมันออกมาเน่
อยู่บ้านสวนค่ะ
เสียงคือลินดาแท้อุไร
ไปลากมันออกมา
เสียงไผค่ะบอส
เกือบเฮี้ยงลองซองออกมาดู
อีอุไรวัน
เอิ้นมัน
เสียงเตยลอยอุไร
อีอุไรวัน
อีอุไรรุย
มึงออกมาสิ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เลือดมันสูดขึ้นนะ
บอสค่ะ
บอกคิดว่าสิเกรงไผซุ่มจันไรอับไปให้ลูกออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาคุยกับกูตอนนี้ อยู่ไรวันบักมันตรี
บอสเสียงคือซอลินดาเถอะค่ะ
และ
มึงออกมา
ถือเมียหลวงจับได้บ่มีคำมาแก่ป้องลุกออกมาจากห้องอุไรน้องกะย่างตาม เอาสิอุไร
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้สิไปรับนาทาให้เจ้าทาอยู่นี่เด้อ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาแล้ว
บอดบอดนั่นน่ะ
เฮ็ดจังใดล่ะอุไล
ลินดา
บอกผัวตัวดี
สุดที่รักของอ้ายไม่อ้ายกอดจักบาทได้นะ
เน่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 
หุบขี่กูนี่
อุ้ยเก็บมันถึง
มึง มึงคือกล้าเฮ็ดแบบนี้กับกูได้ เดี๋ยวก่อนให้กูถามแม่นะเวทีก่อนเอาแม่หนูคือบอกว่าหนูฝากผัวหนูไว้ให้เฝ้าผัวหนูดีๆว่าอย่าให้มีสู้ เป็นอย่างเจ้าคือบ่เบิ่งให้ บ่ได้เรื่องบ่ได้อีหยังเลย
โอ้ย
บ่ต้องไปโทษเพิ่นดอกลินดามันเป็นน้ำสันดานผัวมึง บักน้องเคยโตดี <laughs>
ไปมึงหนีออกไป
สิ่งที่กูคิดนี่บ่มีผิดเลยนะ
เน่เน่เน่
มึงสิแก้โตจังไหนฮะ นี่ตีนาอีเมียน้อยน่ะนะ นี่เหรอ
อีเมียนอนด่าเข่ง
ระวังโตดีๆเด้ออุไล
<laughs>
มื้อนี้ทีมโตกงคือหลายแต่มีแต่อีหนาแข็งๆ
เอาจังสีซะเอ่ยไพลิน
ว่าจะไหนลินดาน้องรักของพี่
ลินดาเนี่ยให้เอ่ยจัดการแทนลินดาซะ
เอาจังสิได้บ่ ก่อนที่จะจัดการกับอีเมียหน่อย บักน้องเขยมึงมานี่ดู
จัดการน้องเคย
บักน้องเขย
ก้าวหน่อยแท้
กูขอถามมึงมึงดู ระหว่างอีเมียหน่อย กับซอรินดา น้องสาวสุดที่รักผู้มีทุกๆอย่าง มึงสิเลือกไผ
เลือกลินดาตัวครับเอ้ย
ฮะ
เลือกลินดาครับ
หูขี่กูนี่
โอ้ย
บ่แม่นมันออกมาเบิดตอนหรอบ่
ซอย สุยปิด
ปากมึงก็มาเลือกลินดาลินดา แต่มึงเอาอีนั่น มากกอยู่ลานคาเฟ่ มึงบ่อยากมึงบ่อยากอายลูกน้องบ่ฮะฮะบักวินเนอร์ไปใส่ บักวินเนอร์
บอกนี่โตดีเลย
อ๋อบักสันดาน
เอามันเนี่ย
สันดานมึงกับในเรื่องนี่จะมันคือกันซุ่มเจ้าสู้ใหญ่นี่
คือกันตีซ้อ
ฮะ
คือกันตี
บ่ได้เฮ็ด อย่านะ มาลินดา
จ่าเอื่อยไพลิน
มามา
ไปใส่บัตร
แพรลี่
จ้า
กมลเนตรวรัญญา
มา
นี่บอกซุปเมียหน่อย
<laughs> นี่ระนาอีเมียหน่อย <laughs> อุ้ย
ซอ
คนนี้เป็นใครเหรอ
ซอ
อย่ามาเอิด
ซ่อแม่มึงติ
เจค่ะเจใจเย็นๆนะคะเจค่ะใจเย็น
อย่ามาเจ๊ กูบ่แม่นกะลี
ว่าแมนแมนอยู่บ่
<laughs> นี่ น้ำหนายังโซนี่ซุ่มบ้านนอก พวกบ้านนอก
บ้านนอกคอกตื้อสะดือตูน
กูสิบอกสูให้นะ
เออ
สูคิดผิดแล้ว ที่จริงนะ กูรู้เรื่องพวกสูเบิดแล้ว
อาคาราล่อลิงแม่ล่อเรือแม่
ฮะ วันนี้อัครสเหลือเกิน อิวเลยมัน
เออ
ค่ะ
นับจากมือนี้เป็นต้นไป นับไปอีแพรลี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ย
มึงเอานิ้วกูนับบ่นับนิ้วกูบ่
เอาบอด
มึงเก็บเขาเก็บของออกจากบ้านหลังนี้ไปเดี๋ยวกูบอกกับผัวกูก่อน
นับ ไปยังบัด
บอกกับบอกกับผัวก่อน
ซอ สอบให้ลินซอลินดา ซอเข้าใจผิดเหรอเดี๋ยวมันประมาณขึ้นอีซอคิด
ขอบคุณค่ะที่รัก ไม่ยัง
สิมาเข้าใจผิดอีหยัง
สุดยอดปะสัน
อีพวกนี่นะมันสับซอมันอยากให้ซอนะเข้าใจผิดพวกอีฉัน
กูไปสืบมาแล้ว
แม่นค่ะ
เขาเห็นความจริงเมื่อแล้ว
แมน
กูต้องมาแก้ตัวกูแหละไปเจอบ่คูบอกอีแพรรี่จนมันแดงไฟกัดกู
เออเลิศได้เรื่องพวกสูได้เรื่อง
เอาจังสี่ซะในฐานะที่ คุณรินดาน้องสาวอีฉันเนี่ย
จ้า
เป็นเจ้าของร้าน ให้ซอลินดาตัดสินใจดีกว่า ว่าสิเอาจังใดดี
เอาจังสั้นบอกเอื้อย
เอาไปไปเบาเบิงดู
ลินดาเนี่ยบ่อยากลงใหม่ลงมือเลย ลินดานี่ คิดดีแล้ว เอาจังสีซะอิวไรวันมือนี่
ค่ะซอลินดา
กูเสียวเลือดหัวมึงออก
ซอใจเย็นๆซอ
มา
ตบกันแล้ว
ผู้ยิ่งหนาด้านจังสิ
ตบกันแล้ว
ถือตบซ้ำนี่ มันคงสิบ่มีความรู้สึกนะ
ซอ
ตอนมาสมัครงานบอกว่ามาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
เออ
กู ก็อดลิตอนมาได้
ซอ
กูบอกคิดเลยมาสู้สองคน สิกล้าหักหลังกูได้
ซอพอแล้ว
นี่อีนี่โตดี มึงนี่โตดีเนาะ มึงเป็นเอื้อยมันเป็นบ่ มึงคือบ่จักบอกจักสอน มึงสอนหน่อยมึงมาเอาหัวเขาเลยนะอีสันดาน
โตยุยงส่งเสริม
ซุ่มจะไล่อับไป ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เออ
ให้สู้จำไว้ ว่ากูไล่ซุ่มสู้ออกจากงาน
ออกไป
กลับบ้านนอกสู้ไป ซุ่มจะไล่อับปี ใส่ละพวดก็ดีกูอยู่ใส่ มานี่หอดคิ้วมึงแล้ว
มา
กำลาบเลย
มึงคือการบักพวดก็ดี เวลาร้านอาหารปิดอ้างแต่ว่าเคลียร์งานเคลียร์งาน บัดใดมันสู่ผ้ากันมาเคลียร์งาน ปีนนรกนี่เต้ ซุ่มนรกฟอนอ้อมสัว
แม่ ซ้อซ้อ
มันยัง
ฟ้อนอ้อมจังหวัดไหนคะ
อยากฟอนจังหวะใด
สามสาน้ำตี
โอ้ยโอ้ย
แค่นี้สอนให้สูนดู
คำว่านรกฟ้อนอ้อมสูนี่ซ้อลินดาป้อยอีห้ามึงโมเมนดนตรี
เอานึกว่านรกฟ้อนอ้อม
เฮ้ย เอ้า เมื่อวานนี่กูได้ยินข่าวว่ามึงนี่บังคับให้อิวไลวันเลือกเอาระหว่างมึงกับผัวมันแม่นบ่ มื้อนี้คือกันกูก็สิให้มึงเลือกเอาระหว่างกูผู้เป็นเมียตกเมียแต่งมึงกับมันผู้เป็นเมียเขา มึงสิเลือกเอาไผ คันมึงเลือกมัน มึงก็ออกไปแต่โต สร้อยทองแหวนเพชรมึงก็สิบ่ได้เอาไปจักบาทจักสลึง แต่คันมึงเลือกเมีย มึงก็ไปไล่มันหนีออกจากบ้านกูเดียวนี้ ไป มึงกล้าไล่มันบ่
บอดบอกกาไล่เฮาดอกอุไล
ไปสมัย
บอดสัญญากับอุไลไว้แล้วว่าบอดน่ะสิบ่ทิมบ่ปาอุไลอุไลใจเย็นๆคอยบอกกับบอดเด้ออุไล
บอส
โอ้ไร
อย่าถิ่มอย่าเอาเลย
ไป ให้สูเฝ้าพักนี่
บอสใจ
สวัสดียินที่สอบบอกแล้วมันว่า
บอสคือว่าสิบ่ถิ่มบ่เป่าเลย บอสก็เห็นแบบนี้
คำสัญญา คำสัญญาที่เคยว่าไว้ มันบ่มีดอกสัญญอกสัญญา มันมีแต่ความมีแฮง เบิดนครพนมนี่เขาก็ฮู้ สูเคยได้ยินบ่ น้ำแตกแล้วแยกทาง
บักบอด บักบอดตามมา
คำสัญญามันบ่มี มันมีแต่ความมีแหง
อุไรบ่คิดเลยว่าบอสสิเสื้อได้
ใส่ ใส่มึงบอกว่ามึงสิบอถิ่มบ่ป๋าน้องกูมึงได้น้องกูแล้วมึงเฮ็ดจังสี่บอกบักบอดบักหมา
เอาเนี่ย
ว่ากูเป็นหมาวะที เอ้าเดี๋ยวสิหาว่ากูใจร้าย กูดีส่งค่ารถสูใส่ละเงินกู กูดีส่งค่ารถสูสามร้อย
โอ้ตายตาย
ฮะสามร้อย
มึงเห็นค่าน้องกูมีแค่เงินสามร้อยนี่บอก
หรือมึงสิบ่เอา
เอา
เอาก็ไป
เอาไป
สามร้อยคือมีเศร้าบาทบอส
มันมีเท่านี้
เอาไปสำนันล่ะ
มีซ้ำนี่
ไอ้สูเฝ้าความเสียของพาสูนี้ไป ไป
คนยังสูนั่นเอาสำนันมันยังหน่อยไปซาบาทไปหาขี่รถไฟฟรีเมื่อพุด
นำนายังสูนะนะ
พ่อจะ
เศร้าบาทมันยังหลายโพดนักว่า
อุไล อุไลบ่ต้องเสียใจในเมื่อว่าบอดบ่ให้เฮาอยู่นำ เอ่ยสิพาอุไลไปอยู่กับวินเนอร์เด้อ ไอวินเนอร์คงสิบ่ถิ่มเฮาดอก
มีหอดผัว
ไอวินเนอร์
ใช่ล่ะ
บอกวินเนอร์นี่บอก บอกวินเนอร์มันบ่มีอีหยังนอกจากหำแล้วก็ฟาร์มไก่มัน
ไอวินเนอร์
มันบ่ได้สนใจมึงดอก
มึงสิว่าจะได้ละบักวินเนอร์
ครับ สวย
ไปไปหาเมียสุดที่รักมึงมึงดูน่ะนะ
โอ้ยน้อ
ไอวินเนอร์
จ้าน้องลุย
สอกกับบอดนะ ไล่ลุยกับอุไลออกจากบ้านไอวินเนอร์ให้น้องอยู่น้ำนะเด้อ
คือจังคือจังสี่เด้อน้องลุยเด้อ พวกขี่กูนี่ ไผสิไปหักมึงอีกระเทยเท่า สันกระใหญ่คือผู้ใส่
โอ้
ไอ้
สันใหญ่คือผู้ชาย
สะใจกูจริงๆเว้ย โอ้ยอีแพ้มึงอย่าหลงเสียงอีห่ามึง
อีหล่าลงเสียง
อุไลวันอย่านะ
ยังไงเหรอ ยังไงนะยังไง นะ
เอาเอาเอาอีแพรรี่อีแพรรี่วันลันยากับมนเนตไป
เอาละ
จ้า
จังใด
ไปเลยสิพาอุไลหนี
จังใด
เดี๋ยว
จังใดละจังใดก็ได้
มึงสิไปใส่
หยุด
อีแพรรี่อีกะมอนเนต
จ้า จ้า
มึงมาถอดเอาสร้อยแหวนแสนสิ่งมันออกให้เบิดอย่าให้มันเอาไปแล้วจ้าจ้า
หยุด หยุด อุไลหนี
เครื่องประดับของต่อลินดา
มึงนั่งลง
ไปฉันไปแล้ว
ซุ่มสูสินี้ออกจากบ้านกูได้ก็ต่อเมื่อ
นางลงเดี๋ยวนี้
ซุ่มสูต้องออกไปแต่ต่อเท่านั้น ซุ่มขี้ขาซุ่มจันไล่ซุ่มอับปรี
สร้อยทองแหวนเพชรอย่าให้เหลือแม้แต่สลึงเดียว
ท่องแท้ถอดบอบอด
อีวรัญญามึงย่านมันเจ็บทีเดียวนี่ เร็วๆ
เบิ่งก่อนนะ กูสิถอดท้องแท้ก่อนนะ
<laughs> ถอดมาดูมึงถอดมาเลยทองแท้บาทละห้าหมื่นกว่าแล้วตอนนี้
เร็วๆมาขายแบ่งกันกับกู
มันเป็นโอกาสของเราแล้ว
เร็วมาขายแบ่งกันกับกูไว้ไว้
แบ่งกันแบ่งกัน
เอาออกให้หมดเลยนะ รุยจ้ารุยจ้า รุยลุยลุยลุย
จัดการเลยค่ะบอสค่ะ
วันนี้อยากตบลุยจังเลย
ไปเลยอีซ่ออีใจลายอีซ่อหน้าแข้ง
<laughs> สะใจจริงๆเลย
แล้วบ่เหลืออย่างแล้ว
จำไว้นะ จำใส่หัวสูไว้นะ
เออ
ว่าเฮือนหลังนี้บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างพวกมึง
ปรัญญาเอาผายไว้มัน
กูจะนับถอยหลัง สูฟ้าวขนสิ่งขนของ ออกจากบ้านหลังนี้ไป
นี่เสือป่าบอกสู เอาไป
เอาไป ซุ่มจะไล่แอปปีนี่ออกไปจากนี้
ความอายพ่ออยากแลลี
ป้าไป เฮ้ยยังไง
ตอนเฮือนหนีแล้วเป้าแล
เอ้ย
มึงเล่นเนี่ยว่าอะไรอีทั้งหลังน่ะนะ
ไปนั่งมองกุดแตกเบิดแล้วมัน
แม่
พ่อ อยากมุดดินแกนลงไปอยู่ใต้พื้นหลบลี้หมู่คน
ป้าไป
หาทางหนีไปพ้นคนมุ่งบางกะมาลาย อายหอดหมูหมา แม่ ที่เฮาหอนอยู่ตามบ้าน
เส
เสียงประจานมาเฮาชัว
อีสาสัว
พาคุ้มหัวก้มหน้ายาง
เอาไปนะ
เลี้ยวหาปองมองหาเธอ
ตัวโพด
เป้านี้ไปบ่สังซ้ำ กำเฮานี้ได้แลนทัน นี่นะ ลุยกลับบ้านเฮาไปหาไอ้ชยง
ไป
กลับไปอยู่เฮือนเฮาเลย
ไป
ซุ่มขีด
หาหลานเฮา
ไปเลย ซุ่มนาด้าน
เออ
ถึงหมดไรก็ต้องไรสิไปงอดอกมันยัง
แม่แล้ว
ผู้ใดสร้างมาสิเงินขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน อาจารย์หนุนหลังให้ คำคมต้องเจ็บแสบ สีมาหวานจอยจอยทางคอยแม่นบ่ เอา พอยังนี่ฟ้อนใจหอดลำก่อน ว่าในลินดา
แม่นแล้วครับ
ผัวของเขาแท้ๆไปยอมแม่มันยัง ถูกเขาแทงทั้งหลังลบลอยให้เสียโล อยากลองดูก็คงพอ มาขอกินได้ง่ายง่าย โลดบ่มีอย่างอาย อีผู้หญิงหน้าด้านสิไปยานแม่นเฮ็ดหยัง อีเวนเอ่ย
เออนั่น
หดปันเต้าไว้บัดนี้ นึกว่าตัวเองเป็นเสือ ตอนนี้มันคือแมวเหงาแถวบัดนี้
สอบมอบ
ฮะบักน้องเคย เอาจังไหน
เอ้ยไพลินคือหายแท้ลินดา
ไอ้กุ๊กโกงนะ
นี่ยังหน่อยไปเด้อ นี่แค่เริ่มต้น เอาบัดนี้ซุ่มเสนียดจันไล่นี่มันได้หนีออกจากร้านเขาแล้วเนาะเอื่อยเนาะ
ใช่แล้ว
มื้อนี้ลินดาว่าลินดาสิปิดร้านฉลอง
บุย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  ฉลองอะไรดีนะวรัญญา
จ้ะ
ฉลองอะไรดีลูก
อืมเอาหมูกระทะลอยสุดค่ะ
นี่ยังก่อ
หมูกระทะลอยสุด
กูว่าแล้ว
หมูกระทะ
อีห่านี่ บ่ซี่แตกยังมือได้หยุดซี่แตกตะหมูกระทะ
ซ้อซ้อ
ไม่หยังไปดิ
ไอ้หยัง
ตอนนี้หอมก๋วยเตี๋ยวห่วยห่วยนี่เปรี้ยงทุกวันซะ
เอาจังสิ
จังไหนเอ่ยไพลิน
วันนี้ ซอไพรินและซอรินดาอารมณ์ดี
จ้ะ
วันนี้รู้สึกว่าสดชื่นหีตีจังเลย
เปียกไว้จังสัน
เอา สดชื่นสดชื่น
สดชื่นแบบว่า
สดชื่นไปว่าหีตี เอาจังสิปิดร้านเลี้ยงฉลองไปเลย มา
โอเคเอาสั้นเนาะไปไปอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาเงินมาเอาเงินมา
ฮะ
บ่มีเงินสดส่งพร้อมเพย์มาได้บ่ลินดา
เงินที่เหลือโอนให้เมียมึงหมดเลยไอ้บอสมนตรี
โอเคครับ
ฝากโอนมาบัญชีเก่าเด้อ
โอเคครับ
โอเคเอ่ยไปถอดมันสิหมื่นมันสิคำเนาะ
ปะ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 